หนึ่งซาโลโลครับ
เอาครับซาโลโลเริ่ม kick off ครับในคู่ชิงชนะเลิศครับวัชรกรชอบทำใส่ซ้ายออกมาก็หลุดออกหลังไป บอกว่านี่เป็นสิบปีของเต็กกิมเขาต้องการที่อยากจะได้แล้ว
ดี
พัง
บวกเลย
พัง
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 พังเข้าแล้วไอ้ยาพอที่อยู่ดีๆก็มีความกับดันทีมครับปัตตภีเทียมทันโยนออกมาที่ธนากรนะ
เอาละครับกอชดิวเทนใส่ขวาดอกนี้แล้วก็
กิตตินันเจอแย่งได้มาสาโรจน์อิสนอพามาเองแล้วจังหวะขวา พับ ไอ้เสาบัดซบเนี่ยเดโก้ให้ต่อมาที่อาภิสิทธิ์เลขมากโอ้โห
เกมนี้
เอาครับบอลเข้ามาแล้วเช็ดไม่ดีคงเดชชวหาใส่ซ้ายไอ้เสา
บัดซบ
ไอ้
ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะคู่นี้ จากของดีจากภูเก็ตทั้งคู่เอาครับใครจะได้ยืนเป็นชูถ้วยแล้วก็
โอ้โห โอ้โหเจฟเฟอร์สันลูกนี้ทางฝั่งของพี่หนึ่งวรอานนท์บอกมา
พี่หนึ่งเหรอ
เออ
พี่หนึ่ง
เอาเลย ปัตตภี
ปัทวีมาต่อปัทวีปัตภีแล้วก็ สามเสาไปแล้ว
โอ้โหของธนากรสิริอุเทน ตักชิปรวยๆขึ้นมาจะให้กับสาธุกแม่นเรียกว่าใส่ซ้ายนานา
นานา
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 มาแล้วเอ๋ย
มาแล้วว่า
มาแล้วเอ๋ย
มาแล้วว่า
ไม่ใช่มาของเต็กเกม
มาจะเดินโชคมาแล้วเว้ยทำคนของเดชเลือกมาสาโรจิสนโน โอ้โห โย โย โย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 
พัง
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 พังเข้าแล้วไอ้ยาพอที่
ไล่ตีเสมอได้หรือเปล่าตามลุ้นกันต่อครับ
เอาครับอาเคชิงโตทองขวาลงปั่นเข้ามาเฮ้ย นานา นานา
มาแล้ว
นานา
มาแล้ว
โอ้ยมาแล้วว่ะ
มาแล้วเอ๋ย
มาแล้วว่ะ
ไม่ใช่มาเฉพาะเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรือง
เมืองกรุงแล้วก็เดียกสองสั้นแล้วก็ ง้างมาแล้วไหลมาแล้วพงสายโต โอ้โห
อะไรวะ
เลเว หมด เฮ้ ลา โอ้โห ไม่พลาด
พร้อมแล้ว สัญญาณมา หลังเท้าเต็มข้อ ส่งเชฟโฟซันมาติอุส
โอ้โห
นิ่มเหลือเกิน
โอ้โห
เลือก อ่านถูกทางแต่ไปไม่ถึงครับลูก เป็นผู้รักษาประตูล้านวิวครับผม เต็กกิม เอฟ ซี จะยิงเพื่อจะไล่ตีเสมอครับ รับชม เซฟ เซฟไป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 
ดู
วี อาร์ ก่อนเลย
โอเออาโอเออา
ดู วีอาร์ก่อน ไออันดูวี
อะไรมา
อาร์ก่อนไออันไออัน
เฮ้ยเดี๋ยวดู วี อาร์ ก่อน
ไออันมึงวิ่งฟรีเว้ย
เฮ้ยอาร์เดี๋ยวดู วี อาร์ ก่อนเว้ย
ดูวี อาร์ ก่อนเว้ย ดู วี อาร์ ก่อนไออัน
ดู วี อาร์ ก่อน
โอ้ยยังยังไม่จบครับผมไออันมึงโชว์ปะการังโบงแล้วเมื่อกี้ ไออันมึงโชว์ปะการังโบงคือมนต์เสน่ห์ของเต็กกิมขับจริงๆครับ แล้วคู่ชิงชนะเลิศก็เป็นภูเก็ตต่อภูเก็ตเป็นศึกสายเลือดแล้วครับพี่น้องกันทั้งเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองและก็ เต็กกิม เอฟ ซี หลายทีมหลายทัวร์นาเมนต์พวกเขาเคยใส่สีเสื้อเดียวกัน เคลียร์ไออันไออัน
เฮีย เฮีย
เคลียร์
เฮีย
เคลียร์
โอ้ นี่นะ
ไออันโชว์อีกดิ
เออ
อันโชว์อีกดิ
ไออันโชว์อีกดิ
อันละมะ
โอ้โห
นี่ครับภาพที่อบอุ่นคือมากอดทางฝั่งของโกกเอ็มครับนะแล้วก็ทีมงานมาจับมือกันครับจับมือกัน
เออ โอ้โห โอ้โห
รักกันรักกันคือสโลแกนของเต็กกิมเนี่ยคือรักกันรักกันนะ แล้วให้โอกาส Man of the Match เดี๋ยวเชิญคุณพ่อวุฒิ เชิญคุณพ่อวุฒิครับ มอบ Man of the Match มอบให้กับสาโรจน์จิตสนอครับ
อ่าสาโรจน์มาสาโรจน์
สาโรจน์ยิงไปสองลูกครับ
สาโรจน์มารับเสื้อแมนตอเมนก่อน
Man of the Match จากผลิตภัณฑ์ของทวิสปอร์ต พ่อวุฒิครับ สาโรจน์ครับมาครับยินดีด้วยครับผม